เอาสวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงแรงคือเก่าครับของว่าพอว่านคือเก่าเด้อมือนี้ได้มาเพิ่มอีกครับพี่น้องครับ ทยอยออกทยอยเข้าอยู่นี่แหละครับกลับไปกลับมานี่มาใหม่เด้อสดๆร้อนๆครับโคมแม่ลูกครับ ลูกเพศผู้ครับโอ้ยตัวนี้ <laughs>
ไปไป
ไล่มาบ่าวเยี่ยมไล่มานี่ ลูกเพศผู้เด้อโคมนี่โคมแรกครับเอาโคมแรก ว่าลูกแรกบ่พ่อว่านแม่นบ่
ว่าลูกแรก
ลูกแรกหรือลูกสอง
ลูกแรก
ลูกแรกเนาะเขาเหงาซื้อครับเขามีบักเดียวนี่ลูกเพศผู้นั่นนะครับโคมนี่พ่อว่านเปิดไว้ครับ
สองหมื่นสี่พัน
สองหมื่นสี่พันเท่านั้นห้าร้อยนำบ่พ่อว่าน
อร่อยนะ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับงัวลูกแรกลูกเพศผู้ ลูกช็อกโกแลตอย่างดีได้นี่แม่นบ่
แม่นแม่
ลูกช็อกโกแลตไว้จักเดือนครับ
ไว้ สี่เดือน
ประมาณสี่เดือนเนาะครับเนาะแม่สูงเท่าใดครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าครับโคมนี่ครับ นี่ แม่สูงร้อยสี่สิบห้างัวลูกแรกลูกยังกินนมอยู่เด้อลูกไว้สี่เดือนครับลูกเพศผู้เด้อนั่นนะครับ ลูกเพศผู้นั่นนะให้บ่าวเยี่ยมรัดไว้ให้ลูกมาทางพี่ เออพี่โคมแรกครับ เท่าใดก็ประมาณ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่คืองัวโคมแรกครับพี่น้องครับ เพศผู้เด้อไว้สี่เดือนครับลูกช็อกโกแลต กินนมอยู่นี่นอกตั้งโจโก้เลยลูกหนาดีอยู่เด้อครับ พูนลูกหนาดีอยู่เด้ ไข่อยู่เด้
เตรียมรับโทรศัพท์
เบิ่งครับเบิ่ง สองหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่คืองัวโคมแรก ลูกแรกอีกต่างหากครับเพศสีดำอยู่ เพศสีดำลำตัวยาวดี
ทั้งหัวทั้งหัว
แดงเป็นแดง แม่จมูกสีดำครับบ่สีบ่แวงดอก นี่ โทรศัพท์กับเขาฉะนั้นล่ะเดี๋ยวพ่อว่านรับโทรศัพท์ก่อนครับ
เห็นอยู่ครับเนี่ยมีสองชั้นที่
อ่าสองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
ครับผม
พ่อว่านทึ่งทายทึ่งรับโทรศัพท์นำ เอฟ ซี โทรมาซื้องัว <laughs> คักขนาดพ่อว่านนี่รับโทรศัพท์บ่ขาดสายครับ อ้าวสองหมื่นสี่พันห้าร้อยนี่คืองัวโคมแรกเด้อ แม่สูงร้อยสี่สิบบวกอยู่ดอกนี่ใส่ใหญ่ๆเลยครับ มาเบิ่งชุดที่สองครับนี่เป็นลูกเพศเมียครับพี่น้องเอาไปน้ำกันก็ได้เด้อนี่ไผมักนี่ เอาไปน้ำกันเลยก็ได้ครับงัวถือกันดีสองชุดนี่ ชุดนี้เป็นลูกเพศเมียครับงัวลูกแรกคือกันลูกเพศเมีย หัวหลุนธรรมชาติโอ้หัวหลุนแต่งครับเขาแต่งให้อย่างดี งัวลูกแรกอย่างดี ลูกแรกลูกสติงเล่บ่พ่อว่าน
สติงเล่
ลูกสติงเล่ โคมนี่เท่าใดพ่อว่าน
พวกนี้สองหาร้อย
สองหมื่นสองพันห้าร้อยลูกสติงเล่
เสียงไร
งัวลูกแรกคือกันความสูงกะโอ้ยสูสีกันครับ ร้อยสี่สิบคือกันสี่สิบบวกคือกันพุ่นนะ สองโคมนี่ไผมักไปน้ำกันก็ได้เด้อผู้ใดเลี้ยงไว้อยู่นี่ ไปน้ำกันเลยก็ได้เป็นตะเลี่ยงคือหยังนี่ สองหมื่นสองพันห้าร้อยครับ นี่คือโคมที่สองลูกสติงเล่ แม่เขาแต่งให้เรียบร้อยงัวลูกแรกสดแห้งครับตัวนี้สดแห้ง เรียบดี เพศดำปื้อปื้อเลย นมกะซีเต้าครับ เอาหนาเลี้ยงมาทั้งสองโคมเลย นี่ง่วงงามๆครับง่วงงามๆหูหู หูแห้ง นี่ หูแห้ง เบิ้งครับลูกครับ นี่คือโคมที่สองเด้อสองหมื่นสองพันห้าร้อยง่วโคมที่สองครับ
วนตะคน
หูแห้งครับโคมนี่หูแห้ง ผู้เฒ่าผู้แก่เลี้ยงได้นี่ สุดยอดอีหลี นาเลี้ยงนาเลี้ยง มามาโคมใดครับโทรมาเลย โทรมาเลยมาโคมใดสองโคมยกชุดเลยก็ได้ไปน้ำกันสามารถลดได้อีกเด้อโทรหาพ่อว่านลดได้อีก เล็บงามทั้งแม่ทั้งลูกครับเล็บงามทั้งแม่ทั้งลูก นี่ แข้งขาดีเบิดบ่มีปัญหาทกถอนเฮาประกันให้อยู่แล้ว สิบห้ามื้อ ส่งฟรีอีกสองร้อยโล เรื่อยๆสองร้อยโลกลับไปคือเก่าทีมงานพ่อว่าน ว่าแต่ได้ขาย
นั่นลูกมันงามหลาย
นี่แดงปื้อๆเลยโคมที่แรกกับโคมที่สองพี่น้องสามารถเอาไปน้ำกันก็ได้ นี่จังสิได้ถืกแน่ครับพี่น้องครับ ไปที่เดียวเลยก็ได้เด้อนี่นาเลี้ยงมาทั้งสองโคม โคมแรกกับโคมสองครับ นี่ นาเลี้ยงสุดๆเอาไปเบิ้งตัวสุดท้ายครับท้ายสุดเป็น แม่แยกลูกครับท้ายสุดๆเลยแม่แยกลูก ไปจูงไปพุ่นพระว่านอยู่นี่มันมืดโพด มาเบิงชุดสุดท้ายครับเป็นแม่แยกลูกเด้อชุดที่สามแม่แยกลูกครับ อ่างใหญ่แห้งครับตัวนี้ เทิงใหญ่เทิงแดงเทิงหูเทิงเชื่อง มีลูกมาแล้วโตเดียวคนรอ ผุนแยกลูกออกให้แล้วครับเป็นแม่แยกลูกครับบอกง่ายๆเป็นแม่แยกลูก เมื่อนี้เพราะว่าสิมาเปิดราคาได้ครับ
หมื่นหกพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย นี่ใครสนใจโทรมาหัวหูดี
แถมบักนิบนำ
ความสูงประมาณ
มันร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบครับเล็บงามอยู่เด้อครับเล็บงามแข้งขาดีเบิด หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยโอ้ยสมาแดงแท้แดดออกแห้งงามพี่น้อง แดดออกแห้งงาม นี่ แม่แยกลูกหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยง้อเชื่องนิสัยดีคือกัน เชื่องนิสัยดีคือกันครับ สามชุดนี่ หรือไผพอมีทุนแน่เอาชุดตั้งฟาร์มไปเลยยกชุดเลยสามชุดน้ำกันเลยก็ได้ครับเป็นชุดตั้งฟาร์มได้ครับนี่ครับ นี่หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยแม่แยกลูกมีลูกมาแล้วหนึ่งโต อ่างไงดีขวัญจับดีนอกตั้งโจโก้เลย เพศเมียเด้อนี่แม่แยกลูกครับ อ่างใหญ่ๆเลย นี่ ซื้อไปไปฉีดยาเอาพี่น้องขาพยาบำรุงเข้าไป มันขึ้นแล้วเนี่ยครับได้สี่หามือละเพราะว่านผสมครับ อีกประมาณสิบกว่ามือเด้อสิขึ้นอีกรอบให้พี่น้องไปสมเอาครับมักพอใดจัดใส่ให้เลย คันพ่อว่านสิสมให้จักสิสมพอใด ค่า เอฟ ซี มักตัวนั้นตัวนี้ครับเอาไปสมเอาครับพี่น้องครับ เด็ดอีหลีตัวนี้ครับเด็ดอีหลีหมื่นหกห้าร้อย หมื่นหกห้าร้อย สนใจโทรมาหาพ่อว่านได้พิกัดบ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญ บรรยากาศสดๆครับนี่ พุ่นนะอุ้ยมีแต่ตัวงามๆครับชุดนี้ เด็ดอีกแล้วชุดนี้เด็ดอีกแล้ว พุ่น เบือลึงย่านตาสะเลยอ่างใหญ่ๆ ยักฮึกใหญ่ๆฮึกๆไป สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปครับพี่น้องครับคือเก่าสวัสดีครับผม